สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ของช่องลอตเตอรี่พารวยเนาะจ้ะเนาะ ได้เวลาก็กลับมาพบพ้อคือเก่านะคะหม่องเก่ากับยายนะคะ คำเตือน ข้อมูลที่กำลังแสดงอยู่นี้เป็นเพียงการแนะนำนะคะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะการตัดสินใจขึ้นอยู่กับโตของทุกๆท่านโตของ เอฟ ซี เองเด้อจ้ะเด้อ อ่า ตามมาพ้อกันกับพี่ๆนะคะแอดพี่ๆแนวทางที่เพิ่นให้เฮามานะคะ คือเลข อ่าหลักสามหลักเจ็ดแล้วก็หลักหนึ่งนะคะบ่ว่าสิเป็นบนเป็นล่าง นะคะเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบ เพิ่นบอกว่าสามตัวนี้อย่างหน่อยมาหนึ่งตัวนะคะสำหรับแอดพี่ๆนะคะประจำงวดวันที่ สิบหกสิงหาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม เจ็ด แล้วก็หนึ่งนะคะสามตัวแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อนะคะแนวทางนะคะ ถัดกันมานี่เป็นของแอดจิรนันท์นะคะ แอดจิรนันท์เลขเด่นปีหกหก หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะ งวดประจำวันที่สิบหกสิงหานะคะเพิ่นให้เฮามากับสี่ห้าหกเจ็ด สี่ห้าหกเจ็ดนะคะเพิ่นเด่นบน นะคะเด่นบน เอาเพิ่นให้เฮามาทั้งสี่หลักนะคะบ่ว่าจะเป็นหลักร้อยหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยนะคะ สำหรับแอดจิรนันท์นะคะ ประจำงวดวันที่สิบหกสิงหานะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหก วิธีการใส่ก็คือเก่านะคะอืมเอาเลขตัวนี้นะคะ ไปจับคู่ กับเลขคี่ อันดับที่หนึ่งนะคะเลขคี่ของเฮาคือหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าศูนย์ เอาตัวนี้ไปจับได้เลยนะคะคัดออกมาตัวใดออกแล้วก็ตัดทิ้งนะคะตัวที่เหลือ อาจจะเป็นตัวที่สิออกประจำงวดวันที่สิบหกสิงหานี้นะคะ ถัดกันมานี้ยังคงเป็นของแอดจิรนันท์อยู่นะคะ เด่นบนล่างหนึ่งสามห้า เด่นบนล่างหนึ่งสามห้าประจำงวดวันที่สิบหกสิงหา นะคะเลขที่เพิ่นให้เฮามาคือหลักหนึ่งหลักสามหลักห้าบ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบ บ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะตัวนี้เพิ่นบอกว่ามันจะออกตลอดปีเลยนะคะ มันจะออกตลอดปีเลยนะคะ หลักๆสามตัวนี้นะคะ กะเอาไปคัดออกจากแนวทางได้เลยนะคะ แนวทางบ่ว่าสิเป็นแนวทางเลขคี่ทั้งหมด หรือว่าแนวทางเลขคู่กับเลขคี่ที่คู่กันนะคะ ถัดกันมานี่เป็นของหนุ่ม ราชเทวีนะคะหนุ่มราชเทวีนะคะหนุ่มราชเทวีให้มาห้าหกเจ็ดนะคะอ่าเป็นเลขระยะยาวเพิ่นนะนะคะเพิ่นเน้นบนแต่เฮาก็เฮ็ดเป็นบนเป็นล่างนะคะสำหรับหนุ่มราชเทวีงวดที่แล้วเพิ่นให้มาสอง สาม สี่แต่เข้าสามบนนะคะเข้าสามบนงวดนี้เพิ่นให้มาห้าหกเจ็ดนะคะอ่าอย่าลืมล่างนิดนึงนะคะเพื่อให้ได้สองเด้งวิธีการใส่ก็ง่ายๆยายก็สิเว้าความเก่าอีกอย่าพึ่งรำคาญนะคะยายเว้าเพื่ออ่าเตือน เอฟ ซี บางท่านอาจสิลืมไปแล้วนะคะอย่าลืมห้าหกเจ็ดไปที่แนวทางนะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางเลขคี่ทั้งหมดหรือเลขคู่กับเลขคี่นะคะถัดกันมานี่เป็นเลขวิ่งบนของบราวนี่สไตล์นี่คือเป็นของแอดพฤหัสเพิ่นอาจจะเปลี่ยนชื่อนะคะบราวนี่นะคะเพิ่นมาวิ่งสามบนนะคะวิ่งสามบนกะไปกันที่แนวทางคือเก่านะคะไปเบิ่งหลักสามมีอย่างแน่นะคะถัดกันมานี่เป็นของเทวดานะคะเทวดางวดที่แล้วเขาพอมางวดนี่เพิ่นให้เฮาหลักสี่หลักแปดแล้วก็หลักเก้านะคะประจำงวดวันที่สิบหกสิงหาสี่แปดเก้าให้เฮามาสามหลักแต่หลักที่เพิ่นเน้นๆคือหลักเก้านะคะของแอดชลดาห้าหกเจ็ดแปดเพิ่นก็เอาสองเจ้านี้มาจับคู่ใส่กันนะคะจับคู่ใส่กันที่เพิ่นเฮ็ดเป็นสี่เหลี่ยมไว้ก็คือสี่ห้าแปดห้าเก้าห้าเพิ่นว่านะคะบ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยอ่าบ่ว่าสิเป็นหลักสิบอย่าลืมไปกลับนะคะสี่ห้าห้าสี่แปดห้าห้าแปดเก้าห้าห้าเก้านะคะอย่าลืมบนอย่าลืมล่างนะคะหรือสิเอาเฉพาะหลักมันไปขัดออกจากแนวทางก็ได้นะคะถัดกันมานี่เป็นของแอดเกนะคะแอดเกสิเข้าตลอดนะคะเข้าตลอดของเพิ่นนี่ยังบ่ทันพลาด งวดวันที่สิบหกสิงหา เพิ่นให้เฮามาคือหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย บน เพิ่นเน้นบนนะคะ หลักสาม หลักสี่ หลักห้า นะคะ หลักสาม หลักสี่ หลักห้า เพิ่นให้เฮามา สามหลัก นะคะ ง่ายๆ คือเอาไปเปรียบเทียบใส่กับแนวทาง นะคะ หลักสามมีหยังแหน่คัดออกมา หลักสี่มีตัวใดคัดออกมา หลักห้ามีตัวใดคัดออกมานะคะ นั่นก็คือคำตอบนั่นคือแนวทางนะคะ ในการเสี่ยงโชคนะคะซื้อ ลอตเตอรี่ ถัดกันมานี้เป็นของแอดหอยขมนะคะ เลขติดบน และก็เติมรางใส่นิดนึงนะคะ เติมรางใส่นิดนึง มันจะเป็นหลักหนึ่งหลักห้าหลักหกหลักเจ็ดนะคะ อย่าว่าแต่หลักสิบเอาหลักหน่วยใส่นำนะคะ ไปกลับให้เรียบร้อย ทั้งหมดมีสี่ตัว หลักหนึ่งหลักห้าหลักหกแล้วก็หลักเจ็ด นะคะ เอาไปเทียบใส่แนวทาง แนวทางสามารถใส่ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ง่ายๆ อย่าลืมแม่นเฮาสิไปเบิ่ง หลายๆเจ้าก็สร้าง ให้เฮามั่นใจอันเดียวแคปเก็บไว้ นะคะฮอดมือมันปุ๊บเอามาขึ้นเงินเลยนะคะยายเว้านี่ยายว่าถูก ถูกต้องนะคะ เพียงแต่ว่าอ่า เอฟ ซี สิพากันลืมบ่นะคะจั่งใดยายก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับการติดตาม เจอกันคลิปต่อไปนะคะ